ยันดาโสสมนมเณรทั้งหลายบันดามมท่านพุทธบริษัทเวลานี้เป็นเวลาอยู่ที่อริกาครึ่งเศษก็มาคุยกันัเรื่องวิธีปฏิบัติเพื่กรรมาฐานเรื่การพูดตอนนี้ไม่มีเจตนาจะให้ทุกท่านที่มีความง่วงแล้วต้องทนง่วงต่อไปเพราะว่าเจตนามีว่า ถ้าขณะใดาที่กำลังนอนอยู่ฟังเสียงพระธรรมคำสั่งสอนอป็น,นคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระบรมครูฟังไปฟังไปจิตจ,จับใจจิตใจจับอยใเสียงธรรมแล้วก็เคลิ้มหลับไปเขาถือว่าจะทรงชาในธรรมนั้นแต่เวลาตื่นถือว่าเป็นผลกับไร ธรรมะที่จะพูดในระยะนี้ก็จะขอตือนบรรดาท่านพุทธบริษัทบรรดาที่สุสมัมเณีทั้งหลายว่าการพุทพระเจ้าทรงสอนว่าในอุทุมบริการสูตรส่วนใดที่องค์สำเร็จไปจอมไใสจสรัจว่าเป็นอุปกิเลสส่วนนั้นขอทุกท่านโปรดรับทราบพ,พยายามละให้ดุกขาด กาจรจีนในฐานะที่เรายังปูเป็นปุถุชนคนธรรมดาจะละทันทีทันใดนั้นไม่ได้ค่อยๆละไปส่วนใดที่ละได้ง่ายพยายามละก่อนแลวพยายามละให้หมดไปเพราะว่าเราเป็นสาวกองค์สมเด็จพระจอมไตรจะได้ทำใจให้บริสุทธิ์ส่วนใดที่สมเด็จพระสัมมาวุฒิเจ้ากล่าวว่าส่วนนี้เป็นสกจิจความดีที่พระองค์ทรงสอน ต้องรักษาสเก็บไว้ให้มัน่นคงส่วนใดที่เป็นกระพี่ก็ดีขอโทษเสวนใดที่เป็นเปลือกก็ดีเป็นกระพี่ก็ดีเป็นจังก็กดีจ้องรักษาให้ทรงตัวสําหรับส่วนนี้เป็นสเก็ตมีมากหลายสิบข้อด้วยกันผมก็ไม่สามารถจะนำมากล่าวที่นี้ได้เพราะเวลาจำกัด <c oughs> ขอท่านทั้งหลายจงไปดูในอุทุมปริการสูตร ฤเ,เทพจะอธิบายในธุเมริกาโสตั้นมีครบถ้วนอยู่แล้วด้านเปลือกมีความสำคัญมากแต่ว่าถ้าสะเก็ดไม่ทรงตัวรักษาสะเก็ดไม่ได้เปลือกแล้วก็รักษาไม่ได้เช่นเดียวกันต้องรักษาสะเก็ดให้ได้สำหรับเปลือกนั้นสมเด็จพระพุทธกวันทรงต,ตัดทั้งยามสี่ทั้งสังวรสี่ครรมาสังวรระวังและสลมรวม แต่นั่นท่านทรงตัดกับมิโคทัปรีภาชกที่เป็นหัวหน้าคณะสอนลูกศิษย์เป็นเจ้าสำนักสำหรับเราเรา,าพุทธบริษัทยก็ต้องใช้ศีลรรวาตอย่างน้อยที่สุดมีศีลห้าบวกกรรมบทสิบคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดีการสี่ไม่ดื่มสรามีไรห้าไม่พูดปดหก ไม่พูออาาดคำหยาบใช้วาจาไพเราะแล้วก็เจ็ดใช้วาจาที่เป็นประโยชน์คือไม่ทำให้เขาแตกราวกันไม่ไินทายชาวบ้านไม่เสียสีชาวบ้านไม่เสียดสีคนอื่นแล้วก็แปดใช้อา่าอาจจะเป็นเก้านะใช้วาจาจเฉพาะเป็นวาจาที่เป็นประโยชน์แล้วก็ด้านจิตใจเราจะไม่เพ่งเล็งโลก นั่นหมายความเห็นว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ไม่น่าอยู่เทวโลกและพเมโลกเป็นสุขชั่วคราวก็ไม่น่าอยู่เหมือนกันจิตใจเราต้องการจุดเดียวคือนิพพานและอารมณ์ใจของเรานั้นไม่ชะตุสลายไปคนอื่นไม่หาทางก่งแกล้งไม่หาทางทําร้ายเขาทําใจให้แช่มชื่นมีความเมตตาปราณีเข้ามาแทน แล้วก็ทำความเห็นให้ถูกตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนการทำความเห็นให้ถูกก็หมายความวันหนึ่งเราจะละสะเก็ตออกจากใจสะเก็ดข้งความเร็วรักษาสัเกตข้างความดีเข้าไว้โดยการอีทสองจะทรงเปลือกข้งความดีให้ทรงตัวอยู่สำหรับได้กับพี่ได้แก่ปุถุณิวาสนานุติยานจำเป็นต้องใช้เป็นปกติ แล้วแก่งก็ได้แก่จุติจุตูปปาตุยานโดยที่พุกุยานเข้มข้นใช้ให้เป็นปกติจะมีประโยชน์ในการปฏิบัติเพื่อมรรคผลมากอารมณ์อย่างนี้ทุกคนต้องทรงให้ได้ถ้าทรงม่ได้สะหมายความเราไม่เข้าถึงความดีเพราะว่าความดีส่วนนี้จะเป็นความดีที้แก่งก็จริงแหละแต่ถื่ว่ายังเป็นความดีขั้นโลกีวิสยัย ยังไม่ใช่โลกกตระถ้าพลาดแล้วก็สามารถจะลงนรกได้ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจงพากันปฏิบัติตนเพื่อหนีนรกการปฏิบัติตนเพื่อหน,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 อน,นีนรกก็คือทําตนให้เป็นพระอริยเจ้าแต่ว่าเราจะเป็นหรือไม่เป็นนไม่สาคัญอย่าเมาในความเป็นพระอริยเจ้าถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็นพระอริยเจ้าแล้วความดีจะเข้ามาถึงเรา เตืนโดยเพียงว่าพระอริยเจ้าท่านทำอย่างไงเราจะทำอย่างนั้นอันดับแรกให้เห็นความทุกข์ความเกิดเสก่อนการเกิดมานี่ไม่มีอะไรเป็นสุขสมบัติที่เราจะรับในกาเวลาเกิดแล้วก็คือหนึ่งความทุกข์ใุการนั่นก็หนึ่งความแก่ความแก่คืบคลานเข้ามาหาเราทุกวันทุกเวลาทุกวินาที แต่เข้ามาหาเราไม่มีอะไรดีมันมีแต่ความทุกข์แล้วก็บริการที่สองความป่วยไข้ามาสบายนับแต่วันแรกของความเกิดวันเกิดเราก็เราก็พบกับความป่วยไข้ามาสบายตลอดเวลาคำว่าโรคแปลว่าการเสียดแทงอาการใดที่เสียดแทงเราอาการนั้นเป็นโรคที่เป็นก็เป็นความทุกข์ แล้วก็ความป่วยไข้มาสบายเกิดขึ้นมันทุกข์มากไม่ทุกแต่เราคนเดียวทุกไปถึงคนที่สืบเนื่องกับเราที่มีความสัมพันธ์กับเราที่อยู่ร่วมกับเราและก็ทําให้ทรัพย์สินทั้งหลายที่เรามีอยู่ต้องสลายตัวไปเพราะต้องรักษาโรคมันก็เป็นอาการของความทุกข์ การแสวงหาทรัพย์สินไม่ใช่ได้มาจากความสุขมาจากความทุกข์ต้องเหนื่อยยากการทัดการจากของรักของชอบใจก็เป็นอารแปรรมณ์ของความทุกข์พบกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจก็เป็นอาการของความทุกข์เมื่อความตายเข้ามาถึงเราก็เป็นอาการของความทุกข์เรื่องความในโลกนี้ที่เราเกิดมาเราไม่พบความสุขจริง แต่เมื่อพบความทุกอย่างนี้เราควรจะทํำยังไงก็ตั้งใจวางเฉยหน้าอารมณ์คิดว่ามันเกิดแล้วก็เกิดกันไป <c oughs> ถ้าหากว่าร่างกายตายครังนี้เราก็จะไม่เกิดมาหาความทุกข์อีกวิธีที่จะไม่เกิดมาหาความทุกข์ก็ต้องอาศัยบาร,รมีสิบรายการให้มีความเข้มข้น,นบาร,รมีสิบรายการนั่นก็คือหนึ่งทานการให โอกาสที่เราจะให้มีหรือไม่มีไม่สำคัญตั้งใจให้ไว้เสมอกำลังใจอย่างนี้จะเป็นกำลังใจตัดโลภความโลภเป็นก้าวที่หนึ่งที่เราจะเข้าถึงนิพพานค่อยๆทำไปจนกว่าจะมีกำลังใจเข้มแข็ง,งสองศีลนบรรมีศีลนบาร,รมีนี่ต้องประกอบด,ด้วยเมตตาแต่ประกอบด้วยเมตาเมตาคุณา่าะสันโดษ เป็นปัใจจัยให้เกิดความสุขในลมเยือกเย็นสามเนคยธมะบร,รมีเน่ยธมะบร,รมีที่เบื้องต้นต้องพยายามระงับมีวนห้าอย่าให้กำเริกแล้วก็ต้องพยายามทำลายสัญญาติสิบให้ผ่านคนไปจากใจแล้วก็สี่ปัญญาบร,รมีคิดไว้ว่าอะไรควรละอะไรควรตัดวิธีใดละโดยอะไรตัดอะไรต้องพยายามทำใช้ปัญญา,ยาเป็นเครื่องพิจารณา น้าวิริยะบาร,รมีการยึดเข็งข้ากิเลสเป็นของสำคัญมากที่มันเกาะกายเกาะใจเรามาหลายแสนชาตินับชาติไม่ทนมันก็ต้องมีรมขวางแล้วก็ต้องห้าหันต่อสู้ด้วยกำลังของความเพียรทำลายให้สิ้นไปเราจะไม่พอถอยแล้วก็หกคันติบาร,รมีอันนี้ต้องมีความอดทนเพราะจิตของเรานี่มันเกินก,น,กนเพด้วยกิเลส มันที่ต้องต่อต้านในเมื่อเราทำลายมันต้องอดทนอดกลั้นสู้จะลำบากแสนลำบากขนาดไหนก็พร้อมยอมแม้แจะทิวิเจสลายตัวไปแล้วก็ยอมต้องทำกําลังใจเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสาัมพุทธเจ้าในวันที่มรุอภิเสกสัมมาสัพพธิยานวันนั้นสมเด็จพระพุทธมารทรงตัดสินใจ ว่าเราจะนั่งตรงนี้ถ้าหากว่าไม่เดียนรู้อภิเศษสมาสัมพธิญาณเพียงใดเลือดตรงนี้จะเหือดแห้งไปก็ตามทีเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้จะตายก็ช่างต้องตัดสินใจสู้กับกิเลสอย่างนี้นามาสัจจารมีเราตั้งใจบวชก็ดีปฏิบัติก็ดีเพื่อหวังพนิพพัน ทางใดที่ทําไปเพื่อพนิพานณทางนั้นจะทรงกําลังใจไว้ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอธิฐานแบแรมีการทรงอารมณ์ว่าความดีนี้จะทําเพื่อการไม่เกิดนั่นหมายถึงว่าการไปนิพานเราจะตั้งกําลังใจไม่หวั่นวันต่ออุปสรรคใดๆที่เข้ามาขัดขวางจะทรงกําลังไว้ไม่ท้อถอย ้าเมตตาบารมีบารมีน,นี้ทําจิตใจให้เยือกเย็นเพ็นที่รักเขาบุคคทั้งหลายยิ้มแย้มแจ่มใสไว้เป็นปกติหน้าของเรามีความสําคัญมากคือเราจะตัดความโกรธแต่ก็จะส่งความรักและสร้างความรักให้สูงขึ้นอารมณ์ที่จะมีสเสน่ดกำลังของเมตตาก็คืออารมณ์ยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติถึงแม้ว่าบางขณะเราจะไม่ชอบใจ ก็อ,อดกลั้นกำลังใจว่าเราจะยิ้มได้ในขณะที่เราไม่พอใจไม่ช้ากำลังใจที่เราร้อนจะเยือกเย็นลงเป็นการทำลายโทสะเป็น,นตัวเสร็จแล้วก็สุดอุเบกขาบรมีอาการใดที่เป็นที่ไม่ชอบใจของเราเราจะไม่แสดงออกนอกหน้าถ้ายังตัดไปได้จะคงกำลังใจไว้ ถ้าเราอุเบกขาบารมีนี่ใช้คนใช่เป็นสังขารอุเบกขายานด้วยคือว่าในขณะที่ร่างกายของเราสุดโทรมไปก็ดีกระทบกับทั้งกับโรคภัยไข้เจ็บก็ดีพบกับความแก่ก็ดีจะพบกับความตายก็ดีทำกำลังใจวางเฉยถือว่าเป็นหน้าที่ของมันร่างกายมันเกิดแล้วก็ต้องแก่ทั้งนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องมีความป่วยไข้ไม่สบาย มีการกระทบกับท่านกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจจะต้องพัดพลาดจากของรักขอมใจเจ้าเนื้อก็มีความตายเป็นที่สุดในเมื่อเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไงก็เป็นหน้าที่ของมันแต่สําหรับกําลังใจเรานั่งคิดไ้เสมอว่าถ้าเอียงพังมาหลายชั้นไปในพายเมื่อน,นั้นเท่านี้กําลังใจของเราก็จะมีความสุข ดั็นันว่าบารมีทั้งสิบราการนี้เขามันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทรงอารมณ์ไว้ให้เป็นปกติต่อไปก็มาปรารบเรื่องอารมณ์ของพระอริยเจ้าถ้าบารมีนี้ยังอ่อนอยู่ก็สามารถจะเป็นพระ,พระอริยเจ้าได้ดสองขัน้นคือว่าโสดาบันกับพระสิกขาคามี ถ้าบารมีนี้มีความเข้มข้นปานกลางก็สามารถจะเป็นพระอนาคามีได้ถ้าบารมีนี้เข้มข้นถึงที่สุดว่ามมีหมายที่กําลังใจมีกําลังใจเต็มถึงที่สุดก็สามารถจะเป็นพา,า,ารหัน์ได้แต่อนนี้ไปก็มาดูอารมณ์ของเบสโสดาบันถ้าเรามีความการปฏิบัติเบื้องต้นดีพอสมควรตั้งแต่สก็ท เกลือกกระพี่แก่นทรงตัวได้แล้วต้องใช้กำลังปกพนิวาสารปิยานคือฤาึกชาติให้มากที่สุดเป็นการทบทวนความทุกข์และความสุขในชาติก่อนที่อเ,เกิดมาแล้วเห็นว่าทุกชาติที่เราเกิดมาแล้วไม่เคยพบกับความสุขเลยในจูปปารียานก็ดูคน,นิสัตว์ทั้งหลายว่าก่อนจะเกิดเข้ามาจากไหนตายแล้วไปไหน จะพบทั้งความสุขและความทุกข์มันจะได้เป็นครูของเรา <c oughs> ใช้กําลังสาเร็จก,การที่องค์สมเด็จพรรสัมมาทพุทิเจ้าส่งสรรเสริญให้มากเพื่อเป็นการช่วยในการตักกิเลสจะตัดได้หรือไม่ได้ก็ช่างทําไปผิดก็สบายขอเตือนี้ว่าจะหลงคําว่าเป็นพระอริยเจ้าแต่นี้ก็มันดูอารมณ์ของพระโสดาบัน อารมณ์ของวโสดาบันะโสดาบันจริงๆที่ท่านเป็นะโสดาบันแล้วท่านทรงอารมณ์อย่างนี้คือนหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตายสองมีความเคารพต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มั่นคงแล้วก็ไม่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงไม่ปรมาดนะับจิตศสนาคมแม้จะพูดเล่น สม,มีสินห้าบริสุทธิ์สำหรับฆราวาสพระเนรต้องรักษาสินของตนให้บริสุทธิ์และก็สี่จิตมุ่งอย่างเดียวจุดเดียวคือพนิพานถ้าทรงอารมณ์ของพระโสดาวันได้บาปอโกศลทั้งหมดที่ทำมาแล้วในการก่อนจะไม่สามารถทำให้เราลงอาบายภูมิได้เลย เป็นมันว่าเราอย่าขาดจากบาปอกุศลอย่าขาดจากอบายภูมิอบายภูมิทั้งหมดการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปนนรตเป็นสุนรกายเป็นสติฉานจะไม่มีสำหรับเราดังนั้นขอท่านทั้งหลายที่เข้ามาปฏิบัติพระกรรมฐานเมื่ออยู่ที่นี่ก็ดีไปที่บ้านก็ดี ให้พยายามรักษากำลังความดีที่ทำได้ได้คือโมโนมยิทิและก็ศึกษาในุทุมบริการสูตรมีคัดเศษอยู่ติตคัดเศษพร้อมมูลเพืทั้งถึงขั้นเป็นพระอริยเจ้าฟังไว้เรื่อยๆไม่ยามบ้างก็ฟังไว้จะสกิดใจทีละน้อยอยถึงแม้ว่าเราจะเป็นพระอริยเจ้าขั้นเดีโสดาบันไม่ได้อย่างน้อยที่สดุด เราก็ดึงอาสมบัติเขามาโสดาบันมาไว้กับเราดีไม่ดีเราก็สามารถจะพุทอบายภูมิได้อย่างเด็ดขาดสำหรับพระโสดาบันในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นของไม่ยากจริงๆขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงสังเกตดูครรวาสมัยพระพุทธเจ้าอย่างท่านวิสาขามาบาสิกา ท่านเป็นรบนโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปีท่านก็มีสภาพเป็นปกติพออายุสิบหกปีท่านก็แต่งงานยังไม่ถึงกับตัดสกายยติถิได้เลยขาดเป็นเพียงว่ามีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายที่พระพุทดเจ้าสรงตัดว่าบโสดาบันก็ดีพระสีธาคาม,มีก็ดีมีปัญญาเล็กน้อยแล้วมีสมาธิเล็ก,เล,กเล็กน้อยแต่ว่ามีศีลบริสุทธ แล้วสำหรับบุคคลที่มีความมั่นคงในพระไตรสนาคมเป็นประสดาบันก็ตัวอย่างท่านสุป,ปาะุุทธกธุฏิท่านสุป,ปาะุุทธกธุฏิที่ท่านไม่สงสัยในคนพระไตรสนาคมจริงๆเคารพจริงๆมีความมั่นคงมากตอนที่ท่านจะเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระพุทมีพระภาคจะรายงานความเป็นประสดาบันของท่านพระอินมาทดลองบอกว่าสุป,ปาุทธ เธอเป็นขอทานเธอเป็นคนจนแล้วก็เป็นโรคเรือนถ้าเธอพูดอย่างนี้แม้จะไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไรนั่นก็คือว่าคิดไว้เธอ้พูดเฉยเฉยไม่ตั้งใจก็ได้ขึ้นหนึ่งพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์ ถ้าเพอเธอพูดเพียงสามคำแม่จะไม่ตั้งใจเราจะบันดาลให้เธอหายจากโรคเรื้อนจะบันดาลร่างกายให้สวยสงางสมบูรณ์แบบและได้เป็นมหาเศรษฐีท่านสุภาพุทธชีนนาพระอินทร์เราพระอินทร์ถอยจนถอยไปหาว่าเราจนแล้วเราจนแต่ทรัพย์สมบัติที่เป็นโลกีวิสัยแต่อริยทรัพย์ของเราสมบูรณ์แบบ มีความมม่นคงในพระไตรสนาคมต้องเป็นอย่างนี้ต้องมีกําลังใจมม่นคงจริงๆขึ้นชื่อว่าพระไตรสนาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เราจะไม่ปรามาตรแต่ก็จงยาเลี้ยงนักบทเลวที่ไม่เคารพองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าให้ดูตัวอย่างพระอริยเจ้าที่เป็นฆรวาสในเมืองโกสัมพี เมื่อท่านนั้นหลายเ่านั่นดืดด้านโดยพ่อยคำพระองค์สมเด็จพระสิณสีพระก็ได้เจ้าทรงหลีกไปอันดาพระอริยเจ้าทั้งหลายที่เป็นครวัตไม่ยอมใส่บาตรให้พระพู้นั่นกินทั้งหมดพระผู้นั่นก็อดจะได้กินเฉพาะคนที่เป็นปุถุชนเท่านั้นกว็วมความว่าพระอริยเจ้าแม้จะครพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็จรแิแลแต่ทว่าจะไม่สนับสนุนคนเลวหรือพระเลว พระเลวหรือว่าคนเลวสําหรับคนเลวก็ช่างเขาเราไม่ได้เลี้ยงพระพระดีพระเลวมีคราวาสเลี้ยงคนเว้นพระเลวจะพระองค์ไหนคัดค้านคํา,าสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาส,าสดาพระเจ้าบอกมีอย่างนี้เขาบอกไม่มีจะต้องทําได้อย่างนั้นเขาบอกทําไม่ได้สิ่งนี้เขาบอกว่าพระเจ้าตัดตัวไว้ที่ะอรหันยืนยันรับรองอย่างพระตวิดก ถขาบอกว่าพระไตรปิฎกนี่เขียนขึ้นมาเองภายหลังท่านนักบวชประเภทนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านไม่ควรจะให้กินอะไรเส่ยเลยแล้วก็มุ่งมาตรัตนาทำลายความดีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สลายไปจากโลกนี่ก็เรื่องความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทอันดับแรกก็เตือนกันว่าอย่างน้อยเราจะย่ำเท้าตามพระโสดาบัน ถ้าโสดาบันมีจริยาอย่างไรเราจะทําอย่างนั้นเราจะได้เป็นปโสดาบันหรือไม่เป็นไม่สําคัญแล้วก็จงอย่าเมามันเข้าใจว่าเราเป็นประโสดาบันจงคิดไว้เสมอว่าถ้ายังไม่ตายหรือว่าตายแล้วยังไม่ถึงบรนิพา,านเพียงใดคําว่าพอดีพอทีรือว่าดีแล้วสําหรับเราต้องไม่มีกับเรา เตือนใจตามขั้นคําแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าว่าอัตนาโจทยาตานังพื่นแปลว่าจงกล่าวโทษโจยความผิดตนเอง่าเสมอมองดูว่าเราอารมณ์มันชั่วตรงไหนบ้างยามริดรอนความชั่วที่ตัวมีอยู่ให้สลายไปนี่ะระมดดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายควรจะทําอย่างนี้ ถ้ากำลังใจของเราดีขึ้นจะก้าวเข้าไปสู่พระสกิทาคามีมันหมายความว่าความโลภลดตัวลงการดิน้นรนพื่อความร่ำรวยลดตัวลงมีจาครนสติกรรมฐานมีความมั่นคงยิ่งขึ้นจาคานุพติกรรมฐานมันจะดจิดคิดอยากจะให้ทานมากกว่าการไปเกียรติกายโลกในทรัพย์สินอย่างนี้แปรลงกองพระสกิทาคามี แล้วก็บรรเทาความโกรธความโกรธก็พระสกิทาคาม,มียังมีอยู่แต่โกรธเบาโกรธช้าหายเร็วให้อภัยเร็วถ้ารับ,บด้านความหลงนั้นพระสกิทาคาม,มีตัดลดความหลงลงไปมากคิดมีความเข้าใจในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระพุทธมีพระภาคว่าชีวิตของเรามีความไม่เที่ยงชีวิตของเราเป็นความทุกข์มันตายเป็นลิสุด และก็ร่างกายประเภทนี้ชีวิตประเภทนี้จะไม่มีสำหรับเราคิดแค่อย่างเดียวว่าตายมาเมื่อไรขอปนิพานเหมือนั้นอรันบบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านพูดไปแม้ก็ยันนานเกินไปสําหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ฟังเวลาเดึกๆวันนี้ก็ขอ,อยุติปตะเพียงเร่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลจงมีแด่บ,บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี